ครับ จะหาตา
เดี๋ยวตามมาแป๊บนึงตาติดกระดุมเสื้อก่อน
อื ม โอ้เรียกตา ตา ตา
มามา
ตา เออ
ตา
อ่า
เออ
เอาหันมาถ่ายรูปถ่ายรูปตาถ่ายรูป
เออ หาตา เป็นไงพอใจไหม หาตาแล้วพอใจไหมครับฮะ หาตาแล้วพอใจใช่ไหมเออตา
เออ
ถ่ายวิดีโอ
เออตาอุ้มแล้วไง ตาอุ้มแล้วไงโอ้น้อยใจ
เอ
น้อยใจน้อยใจน้อยใจ
น้อยใจตาโอหน่อยน้อยใจ
อโอ
โอ้หน่อย
นี่คือน้อยใจ
โอ้ชาวินหน่อย
้
โอ้ชาวินหน่อย
โอ
โอ้
้โอ
เสียใจ
้
ตามาช้าน้อยใจ
โอ
โอ้้ครับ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 
โอ้
โอ
โอ้
ตาโอแล้วตาโอแล้ว
้ โตแล้วโตแล้วโอ้
อื ม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บจับเลยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บหนูจุ๊บจับจุ๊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 บไอ้ชาวชาวจับจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บจับดิจุ๊บจับดิจุ๊บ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 มันกินอ้วกกินเหม็นเลยวะอ่ะเปลี่ยนเสื้อวะลูกจุ๊บ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเสื้อนะคะ
นี่ นี่ลูกลูกใครลูกลูกใครลูกใครลูกลูกปลาเนี่ยลูกปลานี่ลูกปลาจับจับหัวจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยโอ้ยกัดโอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้จุ๊บอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ยเอาอุ้ย.